ขยะที่ทิ้งไปไม่ใช่สิ่งไร้ค่า นำมาสร้างสรรค์เป็นงานยิ่งใหญ่ รีไซเคิลเพิ่มมูลค่าทำให้ได้ ช่วยรักษาโลกให้ยั่งยืนอยู่นาน พลาสติกกระดาษที่ถูกทิ้ง หันมาสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดค่า ทุกคนร่วมมือทำเถิดหนา นำขยะมาสร้างใหม่ด้วยคุณธรรม
ในปัจจุบันความนิยมในการใช้ขวดพลาสติกในการบรรจุอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงมีถุงนมเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสะดวกในการใช้งาน หาง่ายและมีราคาถูก ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะทำให้เกิดขยะมูลฝอยพลาสติก
ปัญหาที่สำคัญซึ่งต้องได้รับการแก้ไขการกำจัดขยะโดยการเอาไปเผาก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษ เกิดแก๊สพิษ ภาวะเรือนกระจก หรือภาวะโลกร้อน การกำจัดอีกทางหนึ่งคือการนำขยะไปฝัง แต่ต้องเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ และต้องใช้เวลานานพอสมควร
จากการสำรวจขยะในบริเวณโรงเรียนวัดธรรมสถิต พบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นถุงนมและขวดน้ำพลาสติกค่ะ ผู้จัดทำจึงได้คิดโครงงานขยะรีไซเคิลเพิ่มมูลค่า สู่การพัฒนาคุณธรรม Cool Kids ขึ้นมาค่ะ
เพื่อช่วยลดปัญหาขยะในบริเวณโรงเรียนและชุมชน ปัญหาภาวะโลกร้อน และยังเป็นการนำเอาของที่เหลือใช้มาทำให้มีค่าให้เกิดประโยชน์ และทำให้ขยะคืนสู่สิ่งแวดล้อมได้ดีอีกด้วย
จึงทำให้เกิดโครงการคุณธรรม ขยะรีไซเคิลเพิ่มมูลค่า สู่การพัฒนาคุณธรรม Cool Kids
โดยพวกเราจะใช้หลักการ พี ดี ซี เอ เชื่อมโยงกับหลักทางอิทธิบาทสี่และหลักธรรมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
P แผนวางแผนเชื่อมโยงกับฉันทะและทางสายกลางมีเหตุผล ด้วยมีการมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้กับนักเรียนแกนนำ โดยมีการแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมและความสามารถของแต่ละคน
U ทำ เชื่อมโยงกับวิริยะและทางสายกลางพอประมาณ โดยมีประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ
โดยมีการจัดทำจุดคัดแยกขยะแล้วนำไปขายเพื่อนำไปทำประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ขยะในบางส่วนจะถูกนำไปผลิตเป็นของใช้ เช่น ผลิตกระเป๋าและหมวกจากกล่องนม ผ้ากันเปื้อนจากถุงนม พวงมาลัยจากถุงนม เพื่อนำไปวางขายในกิจกรรมต่างๆ
C เช็ค ตรวจสอบเชื่อมโยงกับจิตตะ และทางสายกลางมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง สรุปผลการดำเนินงานในครั้งนี้ โดยสำรวจจากนักเรียนมีความพึงพอใจ อยู่ในระดับดีมาก สามารถสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งของหรือวัสดุเหลือใช้ เกิดความเพียรพยายามความคิดสร้างสรรค์
เอ แอค ปรับปรุงเชื่อมโยงวิมังสา โดยในทุกสัปดาห์จะมีการประชุมเพื่อถอดบทเรียน เพื่อแก้ปัญหาที่พบเจอ
โดยน้อมนำเงื่อนไขความรู้มาใช้ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงานมาขยายผล ให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน และนำเงื่อนไขคุณธรรมมาใช้ เพื่อตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความพากเพียร เพื่อให้การดำเนินโครงงานคุณธรรมประสบความสำเร็จและยั่งยืน
นักเรียนโรงเรียนวัดธรรมสถิต มีผลการประเมินพฤติกรรม ความมีวินัยร้อยละ เก้าสิบหกจุดสอง มีความรับผิดชอบร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า ตระหนักในหน้าที่ของตนเองร้อยละ หนึ่งร้อย นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน เก้าสิบห้าจุดสามหก มีค่าสูงกว่าร้อยละ แปดสิบห้า
โครงงานขยะรีไซเคิลมาใส่ใจ สู่พัฒนาที่ยิ่งใหญ่ใฝ่คุณธรรม เด็กๆร่วมสร้างฝันเพื่ออนาคต น้อมถวายพ่อหลวงผู้ทรงธรรม เปลี่ยนขยะเป็นทรัพย์ช่วยสิ่งแวดล้อม สร้างเยาวชนดีงามตามทำนอง ช่วยกันรักษ์โลกด้วยความร่วมมือ ร่วมพัฒนาที่ยั่งยืนสมรังรอง